ปลากระพงนึ่งตะไคร้ค่ะ เริ่มแรกเราจะเอาตะไคร้มาหั่นค่ะ แล้วก็พอดีเราหมัก หมูไว้ทอดอยู่แล้ว เราก็เลยเหลือสามสหาย อ่า ก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยอยู่แล้วอะค่ะ อันนี้เราก็จะเอา ตะไคร้ที่เราหั่นเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเพิ่มแล้วก็ตำเขาให้ละเอียดเพื่อที่จะเอาไปหมักปลาค่ะ ไอ้ปลากระพงเราก็ มาหั่นบั้งเพื่อที่จะให้ เครื่องปรุงเขาซึมลงได้ดีค่ะ ก็จะใส่น้ำมันหอยไป ช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเป็นซอสฝาเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเคล้าให้เครื่องกับเครื่องปรุง เข้ากันกับเนื้อปลาดีๆ แล้วเราจะหมักทิ้งไว้ อย่างน้อยๆต้องสามชั่วโมงค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง ถึงจะเอามานึ่งค่ะ อันนี้หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปเก็บไว้ ซึ่งถ้าอยากจะให้มันเข้าดีนะคะ เข้าเนื้อดี ก็ต้องขยำขยำอย่างนี้ค่ะ อันนี้เราจะมีเพิ่มผักให้เด็กของเราด้วย ก็จะเป็นแครอทค่ะ ก็เอามาวางข้างล่าง ของ ชามเลย จะใช้ชามนี้นึ่งนะคะ ก็วางแล้วก็เอาใบมะกรูดวาง โปะข้างบน มีเพิ่มโหระพาไปอีกกิ่งหนึ่ง แล้วก็เอาปลาวางเลยค่ะ แล้วเราก็จะ เอาขึ้นไปตั้งลังถึงแบบไฟร้อนๆแล้วเอาไปนึ่งค่ะ ประมาณสักยี่สิบนาที ก็จะสุกค่ะ เนี่ย เพราะว่ามันมีแครอทด้วยก็เลยนานนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ นึ่งแล้วก็ปิดไว้ อพอครบ เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันค่ะ อ่า เรามาเปิดดูแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาจัดจานค่ะ เราก็จะวางปลาแล้วก็วางแครอทไป แล้วก็จะราดน้ำที่ ที่เขาซึมออกมาค่ะ ลงไป เรามาดูหน้าตากันค่ะ น่าทานไหมคะ?